ที่บ้านน้ำคั่งหมู่ที่ 4 ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นางปินทิราเก่งการพาณิชย์ในอำเภอหล่มเก่า เป็นประธานเปิดโครงการ พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระบรมราชาภิเษกมีจ่าสิบเอกสุรชัยไข่สิงห์ทอง พัฒนาการอำเภอหล่มเก่ากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ว่า กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดทำโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพื้นที่ 76 จังหวัด 878 อำเภอ อำเภอละ 1 หมู่บ้าน รวม 878 หมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพร้อมทั้งสืบสานรักษา และต่อยอดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน และสร้างความสุขให้กับประชาชน การดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกกำหนดกิจกรรมที่สำคัญคือ การเปิดโครงการหรือการคิกออฟพร้อมกันทั่วประเทศ ภายในต้นเดือนพฤษภาคม 2562 การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามเกณฑ์ตัวชี้วัด มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และจัดทำป้ายโครงการ การปลูกต้นรวงผึ้งต้นไม้มงคลประจำรัชกาลที่ 10 การบริหารจัดการขยะและกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ทางนี้เพื่อเป็นการสื่อสาร สร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ การดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกกรมการพัฒนาชุมชน จึงได้เปิดโครงการที่บ้านน้ำคั่ง หมู่ที่ 4 ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการเปิดป้ายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกต้นรวงผึ้ง กิจกรรมครอบครัวปลอดอบายมุขและกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ในเขตพื้นที่อำเภอหล่มเก่า ในองค์การบริหารส่วนตำบลวังบาน สมาชิกอบต กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลวังบาน ผู้นำกลุ่มองค์กรเครือข่าย และพี่น้องประชาชนจิตอาสาบ้านน้ำคั่ง และหมู่บ้านในตำบลวังบาน รวม 250 คน